20 ข้อคิดความสำเร็จจากนโปเลียนฮิลล์ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้ เพื่อเสริมสร้างความสำเร็จและความสุขในชีวิตของคุณค่ะ 1. ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง ทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ความคิด ความปรารถนาที่รุนแรง ชัดเจนจะนำไปสู่การลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ปรารถนา 2. ความเชื่อมั่นในตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า มันคือพลังที่จะผลักดันให้คุณทำในสิ่งที่คุณคิดจนประสบความสำเร็จ เพียงคุณเชื่อมั่นว่า ตัวคุณเองคือคนสำเร็จ คุณก็มีแนวโน้มที่จะคิด พูดและลงมือทำจนประสบความสำเร็จ 3. การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่นอน จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย การมีเป้าหมายในการทำงานหรือการใช้ชีวิตมันคือแผนที่นำทางให้เราไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จที่เราปรารถนาโดยทำให้เราไม่เดินผิดทิศผิดทาง 4. การคิดบวก เป็นการมองโลกในแง่ดีและมีทัศนคติเชิงบวก มันจะช่วยเพิ่มพลังในการทำงานให้กับเรา 5. การเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับความสำเร็จในอนาคต อย่ากลัวความล้มเหลว แต่ให้หาว่าเราล้มเหลวครั้งนี้เกิดจากอะไร แล้วเราก็เอามาเป็นบทเรียนไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก 6. จินตนาการ การใช้จินตนาการเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสรรค์และแก้ปัญหา เพราะว่าความสำเร็จมักจะเกิดขึ้น2ครั้งก็คือเกิดขึ้นในจินตนาการของเราครั้งหนึ่งและเกิดขึ้นจริงอีกครั้งหนึ่งเสมอ 7. การทำงานหนักและมุ่งมั่น ไม่มีสิ่งใดได้มาง่ายๆ ความสำเร็จมาจากการทำงานหนัก และความทุ่มเททำบางอย่างอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจเราจึงไปสู่ความสำเร็จได้ 8. ความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง คุณต้องเชื่อในตัวเองว่าคุณมีความสามารถมีศักยภาพ และเชี่ยวชาญแค่ไหน เพราะมันคือความมั่นใจที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ 9. การจัดการเวลา การบริหารจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นกุญแจสำคัญในทุกความสำเร็จ เพราะถึงคุณจะมีความสามารถมีความเก่งเพียงใด ถ้าคุณไม่สามารถบริหารจัดการเวลาของคุณได้ มันก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายได้อย่างสมบูรณ์ 10. การให้ความสำคัญกับสุขภาพ สุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำงานและการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ สุขภาพเป็นทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่ง เราต้องไม่ละเลยที่จะดูแลตัวเองทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ 11 มีทีมงานที่แข็งแกร่ง การทำงานคนเดียวอาจจะทำได้ดีสำหรับบางเรื่องค่ะ แต่การทำงานให้ประสบความสำเร็จและได้ตามเป้าหมายตามที่เราต้องการ เราจะต้องอาศัยแรงกายแรงใจและมันสมองของคนอื่นร่วมด้วย มันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น การทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องเข้าใจหลักการทำงานเป็นทีมและ เก่งที่จะคัดเลือกทีมงานที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเราค่ะ 13 การเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดพัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม ความรู้ต่างๆในการทำงานและทำธุรกิจ ถ้าเราหยุดการเรียนรู้ เราก็จะตามคนอื่นไม่ทัน 14 การมีจิตใจที่เข้มแข็ง ยืนหยัดและอดทน การที่เราจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง ยืนหยัดและอดทนได้ เราจะต้องฝึกตัวเอง ให้เรา มีสติและมีวิธีการคิดที่จะเอาชนะอุปสรรคและความยากลำบาก ความอดทนรวมไปถึงความยืนหยัดก็เป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเราสามารถที่จะยืนได้อย่างผู้สำเร็จ แบบสง่างาม 15 การเป็นผู้นำที่ดี การมีภาวะผู้นำที่ดีช่วยให้เรานำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายดาย 16 การรับฟังคำแนะนำและความคิดเห็นของคนอื่น คนอื่นในที่นี้หมายถึงคนที่เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในสิ่งที่เราอาจจะมองแล้วยังคลุมเครือหรือว่า ไม่ครอบคลุมหรือว่าติดปัญหาอยู่ มันจะช่วยให้เราได้ข้อคิดได้คำแนะนำที่ดี เราต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นแนะนำในสิ่งที่ดีให้กับเราค่ะ 17 การรักษาสมดุลในชีวิตหรือที่เรียกว่า work life balance คือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัว ต้องมีความสมดุลกัน อย่าทุ่มเทไปทางใดทางหนึ่งจนอีกทางหนึ่งเสียสมดุล จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกด้าน 18 ต้องให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ ไม่ว่าเราจะทำงานประจำ เจ้าของธุรกิจหรืออาชีพใดๆก็ตาม เราต้องมีความซื่อสัตย์ และรักษาคำพูด เพราะถ้าเรามีคุณสมบัตินี้เราก็จะประสบความสำเร็จและเป็นที่น่าเชื่อถือไว้วางใจของผู้อื่นค่ะ 19 พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การที่มีทัศนคติที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การปรับตัวและยืดหยุ่น มันจะทำให้เราเป็นผู้ที่พร้อมเสมอที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในทุกด้าน เราจะสามารถที่จะปรับตัวให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์อย่างไม่ลำบาก 20 ข้อจำกัดที่แท้จริงในชีวิตของเรา คือข้อจำกัดที่เราสร้างขึ้นในความคิดของเราเอง แล้วมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่ลงมือทำไม่ตัดสินใจ ความสำเร็จก็จะห่างไกลออกไปอีกค่ะ ข้อคิดดีๆทั้ง 20 ข้อนี้ คุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานของคุณได้ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตยิ่งๆขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เอวา Inspire สวัสดีค่ะ